สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Air Force Today วันนี้ช่วงไม่มีแผ่วผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ มาร่วมกิจกรรมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการตามยุทธศาสตร์พลังงานทดแทนกองทัพอากาศ ซึ่งจัดกิจกรรมขึ้นร่วมกับปตทจำกัดมหาชนครับ วันนี้นะครับจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเสริมสร้างการผลิตการใช้พลังงานทดแทน การอนุรักษ์พลังงาน และรวมไปถึงการเตรียมพร้อมการใช้พลังงานทดแทนในอนาคตครับเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันครับ กองทัพอากาศโดยคณะอนุกรรมการพลังงานทดแทนกองทัพอากาศ ร่วมกับ บริษัทปตทจำกัดมหาชน จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการตามยุทธศาสตร์พลังงานทดแทนกองทัพอากาศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนาวากาศเอกสันติแก้วสนธิ รองผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน กรมส่งกำลังบำรุงฐานอากาศ ในฐานะรองหัวหน้าสำนักงานพลังงานทดแทนกองทัพอากาศ เป็นประธานการสัมมนา มีผู้เข้าร่วมสัมมนาจากหน่วยงานณที่ตั้งดอนเมือง โรงเรียนการบิน และกองบินณที่ตั้งต่างจังหวัดจำนวนกว่า ห้าสิบ คน เข้าร่วมสัมมนาณจังหวัดชลบุรี จากยุทธศาสตร์พลังงานทดแทนกองทัพอากาศปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างเสริมการผลิต และการใช้พลังงานทดแทน และการอนุรักษ์พลังงานในการเตรียมความพร้อมสำหรับเทคโนโลยีพลังงานทดแทนในอนาคต รวมถึงความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศ และบริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ภายใต้บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านพลังงาน และการบริการน้ำมันเชื้อเพลิง และกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์คือการแบ่งปันความรู้ ความเชี่ยวชาญ รวมไปถึงการศึกษาวิจัย และการจัดทำโครงการร่วมกันนั้น
ตัวความร่วมมือของกองทัพอากาศกับปตทครับต้องเริ่มจากที่เราเนี่ยครับมี เอ็ม โอ ยู ระหว่างกันว่าปตทกับกองทัพอากาศเนี่ยกลุ่มปตทกับกองทัพอากาศจะร่วมกันดำเนินการด้านพลังงานนะครับอันไหนที่ปตท กับกองทัพอากาศเนี่ย สามารถสนับสนุนร่วมกันได้เนี่ยทางกลุ่มปตทเองก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับกลุ่มปตทเองเนี่ยครับ ก็ดำเนินการหลากหลายนะครับนอกจากด้านพลังงานแล้วครับเราก็จะมีตัวอื่นๆอีกนะครับที่ Beyond กว่าพลังงานด้วยนโยบายปัจจุบันเนี่ยครับเป็น Future Energy and Beyond เราก็แค่ดูว่าปตทเนี่ยมีศักยภาพมีความรู้มีความเชี่ยวชาญตรงไหน นโยบายของกองทัพอากาศมีนโยบายตรงไหนบ้างที่เราสามารถสนับสนุนได้บ้างเราเอาจุดร่วมของเราเนี่ยครับเอามาส่งเสริมให้กับทางกองทัพอากาศเช่นเดียวกันตรงไหนที่อยู่ในการพัฒนากองทัพอากาศมีความต้องการนะครับกลุ่มปตทก็มี การพัฒนามีสถาบันนวัตกรรม มีโรงเรียน เควิสวิเทค ที่ทำเรื่องความรู้ทำการวิจัยตัวพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ เราสามารถปรับปรุงการพัฒนาตัวพวกนี้ครับ ไปสู่ความร่วมมือระหว่างองค์กร อย่างที่เรียนย้ำมานะครับ ปตท.เกิดจากสามทหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็คือเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน มีตรงไหนช่วยเหลือกันได้ เราก็ยินดีจะช่วยเหลือสนับสนุน การทำงานร่วมกันครับ
กองทัพอากาศจึงได้จัดให้มีกิจกรรมสัมมนาในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการสร้างเสริมความรู้ ความเข้าใจด้านพลังงานทดแทน ให้กับบุคลากรของกองทัพอากาศ รวมทั้งเพื่อพัฒนาบุคลากรของกองทัพอากาศ ในการดำเนินกิจการด้านพลังงานทดแทน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน และรณรงค์ให้มีการใช้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ซึ่งจะก่อให้เกิดการลดการใช้พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิง ลดมลพิษและลดปัญหาภาวะโลกร้อน โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงวุฒิจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน บริษัท อี วี มีพลัส จำกัด และบริษัทอรุณพลัส จำกัด มาบรรยายให้ความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มสัมมนาเพื่อระดมความคิดเห็นในหัวข้อ เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้ากับกองทัพอากาศ ซึ่งผลจากการสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนและรณรงค์ให้มีการใช้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตของกองทัพอากาศ เพื่อให้กองทัพอากาศมีความมั่นคงด้านพลังงานอย่างยั่งยืนต่อไป
วัตถุประสงค์ในการสัมมนาครั้งนี้ครับ เราจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนรณรงค์ให้มีการใช้เทคโนโลยีเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า หรือรถ อี วี ทั้งในอนาคตและในปัจจุบันนะครับ คราวนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญครับจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน มาเป็นวิทยากรในการบรรยายกับเราด้วย เรายอมรับอย่างนี้นะครับว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้เนี่ยก็ตามแต่นะครับ การดำเนินการตามเรื่องนี้เป็นไปตาม เอ็ม โอ ยู ของกองทัพอากาศกับปตท.ซึ่งเราลงนามไว้เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผู้ร่วมสัมมนาเนี่ยจะอยู่ในส่วนของผู้บริหารระดับกลาง และผู้บริหารระดับล่าง เขาจะได้ทราบว่าการเขาเรียกว่าการใช้พลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการดำเนินการอย่างไรบ้าง ซึ่งจะรู้ว่าเป็นการลดใช้พลังงานเชื้อเพลิง โดยเฉพาะเชื้อเพลิงภาคพื้นของกองทัพอากาศ เป็นการลดมลพิษ ลดภาวะโลกร้อนนะครับ และก็เพื่อให้ข้าราชการและประชาชนนะครับของกองทัพอากาศมีความมั่นคงและยั่งยืนในการใช้พลังงานสืบต่อไปครับ
ผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการสัมมนาในวันนี้ครับทำให้เราเห็นเรื่องของความมุ่งมั่นของกองทัพอากาศนะครับในการสร้างองค์ความรู้พัฒนาองค์ความรู้ให้กับบุคลากรในกองทัพด้านการใช้พลังงานทดแทนในอนาคตครับและยังจับมือร่วมกับหน่วยงานภาคเอกชนอย่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเพื่อทำให้กองทัพอากาศนั้นมีความมั่นคงด้านพลังงานอย่างยั่งยืนต่อไปครับ